วันนี้เราอยู่ที่ช่องลูกแก้วชอบนิมเฟียอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Pokemon Go ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องตลกกับโปเกมอนที่เราจับมาด้วยนะ เห็นอีวุยตัวนี้ไหมนี่นะเด็กอุ้ยโปเกมอนจับแป๊บหนึ่งนะครับ สามสองหนึ่งอ้าว สามสองหนึ่งอ้าว สามสองหนึ่งเย้ เย้ โอ้โห ตัวผู้ โอเค ซึ่งอ่ะทุกคน ไปดูที่โปเกมอนแล้วนะ อันนี้ทุกคน แป๊บนึงนะ หาอีวุยกัน นี่ทุกคน อีวุยอ่ะ จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมนี่จะมีวิวัฒนาการนะ เออ แล้วก็แบบ เออ แบบนี้น่ารักน่ารักนี่ แต่เราจับอีวุยได้อีกตัวหนึ่งบอกดิโคตรขำอ่ะ แล้วก็งงคือ นะเดี๋ยวมาดูกัน ก็คืออีวุยตัวนี้นั่นเอง อีวุยหมวกปาร์ตี้ โคตรแปลก ไม่พอทุกคน ไม่วิวัฒนาการ อ้าว แล้วจะทำยังไงล่ะครับ ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อีวุยจะบอกทำไมไม่วิวัฒนาการวะ <coughs> มันก็ปกติเดิม ท่าเดิม แต่ทำไมไม่วิวัฒนาการ มันก็งงนะ ทำไมไม่วิวัฒนาการ โคตรแปลกอะเนี่ย มี power up แต่วิวัฒนาการล่ะ What the fuck day อ่ะ อีวุยอีกตัวนะ อย่างอีวุยตัวเนี้ยที่เป็นคู่หูเรายังมีวิวัฒนาการนะ ถ่ายรูปหน่อย นี่มาเล่นกับน้องไง อ่า เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อีดอกทองนี่มาได้ไง เฮ้ย ไม่ไม่ โอเค โอ้ยปวดหัวเลย อะไรเนี่ย ปรากฏตัวเลย ปังตัวตั้งใหญ่จับได้โคตรง่าย เพื่อ <coughs> โดนง่ายแล้วก็จับยาก เดี๋ยวเมื่อกี้มันโดนเหรอ กบอ๋อ เย่ สักที โอเคทุกคน อะไรวะ นี่เดินเดินเดิน เดิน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  เดินสิ มาเดินนะ ทำไมครั้งนี้ไม่เดินแล้ววะ เอ่อ นี่ ออกรถว่าไปขี่มั้ง
พอแล้วนะ
ฮะ ไอ้ก็ เจ็ดกิโล ซึ่งตัวที่อยากวิวัฒนาการให้อีวุยมากเลยนะ ก็คือ ไม่ใช่อีวุยนี่
ลีโอไปไหน ป้ามองหาลีโอดิ
เอ๊ะ
อ้าว ป้าถือลีโอมา
ลีโอจริง
ป้ากิน
ก็คือนี่ วิวัฒนาการอ่ะทุกคน
ลีโอ
ถ้าเรามีอะไรจะบอก
แม่งตัวเล็กก็แผ่นกาวอีก
เออ ถ้าเกิดคุณอยากวิวัฒนาการ ต้องรอให้ลูกอมของคุณไดรีอีวุยน่ะถึงยี่สิบห้าแล้วจากนั้นอ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ให้กดเปลี่ยนชื่อเป็น K K อะไรวะ K I R A แล้วก็จะมีเงาวิวัฒนาการ อีวุย เอ้ย นิมเฟีย เราก็รอให้มันถึงยี่สิบห้าแล้วจากนั้นก็วิวัฒนาการเลยแบบเนี้ย ง่าย
ตอนนั้นแปดพันสามนะไอ้เก้าพันสาม
ขอ battle แล้วนะ แต่แพ้ เดี๋ยวเราให้กู battle ไหมล่ะ เบอร์เดินแล้วเห็นไหม เนี่ย ซูมนี่ มันก็จะค่อยๆกระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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 เออกระดึบเลยกระดึบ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  หันไปไหนกะ เฮ้ยอะไรคุ้นคุ้นตา อันนี้กูสู้มานานมาก ไม่ได้เลยเย้ เขาบอกว่าแฟรี่ต่อสู้แล้วก็ อะไรวะ
ต้องแอร์เด็กเย็นให้บ้าน จะ
พูดที่อะไรแล้วกูจะ battle ไอตัวนี้เราก็ใส่หมวกเหมือนกันก็ไม่วิวัฒนาการหรือเปล่าวะ ไปเลยโฟสอะไรวะ เปิด กดกันแล้วกดกันแล้วกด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 เอาอีดอกทอง งั้น สมหน้า เย็ดเตอร์ฮ่าฮ่าฮ่าสม ชิบหายแล้ว
แนะนำเติมมีจบ
โอเค จะไป เออ เก่งมากกับเปียก yes
ตอนนั้นจะชอบใจคือว่าต้องตัว ถ้าตัวพอมันเยอะ
สม
พอมันเยอะ
น้ำหน้า อะไรอะ ได้สามอันแล้ว อีกหนึ่งอันก็จะครบแล้วคืออะไรวะ
การเธอ ต้องล้าง
แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้โห นี่หกอันเลยอ่ะ บทสรุป มาถึงเวลาช่วยโปเกมอน อ้าว เลยทำไม อ้าว บัตรเหรอ เฮ้ย อ้าว เออ โชคดีแล้วกันเด็กเปรต อะไรอ่ะ เทียน Happy birthday to you เอาเลย เอา อ้าว
แต่ไม่ได้บอกแล้วเราเราจะ
ก็ชั่วโมงอ่ะ กว่ากูจะจับอีตัวนี้ได้
หรือว่ารอให้
มันไม่จับยากหรอก กูมือไม่ดีเอง ต้องเหมือนตอนเล่นบาสเออ เก่งว่ะ เก่งพ้อง
ได้เลย
<coughs> เย้ เออสำเร็จสักที มันมันได้แต่สามอันวะ อันนี้มีวิวัฒนา รางวัลทอง กูก็ช่างแม่งสิ กูต้องกดไปเรื่อยๆ คาร์ดคาอีวุย เออ เดินละ เดินนะเดินไป
ก็แบบเปิดเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้ว ใช้งานได้พอเจ็ดศูนย์สองรวดเนี่ยไม่มีปัญหา ได้ได้เลย อุ้ยมึงมาชุดกูเลยแรก
เดินจะเทเอาเดินได้แป๊บเดียวปะโท เออ เดินด้วยกันเจ็ดกิโลเมตร ป้อนอาหารขอป้อนของว่างให้คู่หูเต็ม เล่นด้วยกันเต็ม บัตเทิลด้วยกันหนึ่ง ทักทายหนึ่ง ไปยืมสถานที่ศูนย์ หนึ่งตามเส้นทางด้วยกันคืออะไรวะ อยากได้ลูกอมอ่ะ
ก็คือ
อยากวิวัฒนาการแล้ว
เออถ้างานงานเป็นบ้านผมว่า
ย้อนได้กันตั้งสิบกิโลเมตร
มันอาจจะเยอะกว่า แต่คือมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เออเราก็ไม่
นี่คืออะไร
เพราะว่าอย่างถ้าเราไปตรงเนี้ย ไปตรงเนี้ยมัน ถ้าเกิดเขารอถ้าเขาแบบรอแบบว่าเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวละ
ก็มันไปได้ แล้วมีหลายคน
อีวุยค่ะ
แต่ถ้าเรา เราเข้ามาธรรมดาเข้าเราเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่าง บ้านต่างๆเนี้ยบ้าน ที่เราทำนะมันเป็นบ้านมันก็เหมือนนี่แหละ บ้านหลังเนี้ยก็คือผู้หญิงทำท่อ เดินท่อข้างบนก็ต้องเดินท่อเหมือนกัน เออได้กันดีกว่า จุดดาวไลท์อ่ะ สี่ดวงก็สองดวงประมาณ
มาทำอะไรอีก
เพราะว่าก็เพียงมาจาก
แกรู้ไหมฉันจับแกจนฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว
ก็
อย่าออกมานะ อ้าว
ก็นี้จะอยู่เริ่มขึ้นเป็นขึ้นประจำ เนี่ย
นี่
เขามีผู้หญิงว่ามี
ตัวเมียเหรอ
มีของบอล
ก็เฉยเลย
มันมี
กว่าเดี๋ยวกวนตุน
เป็นอย่างแรก
ตุนอย่าขู่กว่า
ปกติเขาจะให้เราก็ให้เรา ครึ่งหนึ่งบอลครึ่งหนึ่ง
เมื่อไหร่จะเดิน อีวุยบอกว่าอะไรวะนั่นน่ะ เอาเดินละ
เออเราก็
เดินดิ
จะได้ เออ เราก็ไม่ได้
ไปก่อนนะบ๊ายบายอีเอา